โอนแล้ว สี่ อำเภอ เยียวยาน้ำท่วมพืช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไร่ละ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ ถึง สี่พันสี่สิบแปด บาท กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่อัปเดตข้อมูลข่าวสาร วันนี้วันพุธที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับกับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยครับ แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสาร ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และฝากกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยนะครับ อุบลราชธานีนะครับ จังหวัดอุบลนะครับ มอบเงินช่วยเหลือเกษตรกร ผู้ประสบอุทกภัยด้านพืช ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้แก่เกษตรกรผู้ประสบภัย สี่ อำเภอ จำนวน เจ็ดสิบเจ็ดล้านสองแสนเก้าพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด บาท ที่เหลือทยอยโอนมอบต่อไป ที่สำนักงานเกษตรอำเภอตาลสุม จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ นายชลธียังตรง ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ได้มอบเงินช่วยเหลือแก่เกษตรกรผู้ประสบภัยพิบัติ กรณีฉุกเฉิน จากอุทกภัยด้านพืช ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จาก ห้า ตำบล ในพื้นที่อำเภอตาลสุม จำนวนกว่า สองพัน ราย พื้นที่เสียหายกว่า หนึ่งหมื่นเก้าพัน ไร่ วงเงินประมาณ ยี่สิบแปด ล้านบาท โดยใช้เงินทดลองราชการตามจำนวนพื้นที่เพาะปลูกที่เสียหายจริง ไม่เกินครัวเรือนละ สามสิบ ไร่ ข้าวไร่ละ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ บาท พืชไร่และพืชผัก หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาท และไม้ผลไม้ยืนต้นและอื่นๆ ไร่ละ สี่พันสี่สิบแปด บาท ทางด้านนายทวีสมสนิท เกษตรกรบ้านนามนหมู่ที่ห้า ตำบลตาลสุม อำเภอตาลสุม กล่าวว่า น้ำท่วมที่นาสี่ไร่ ได้รับเงินช่วยเหลือจากรัฐบาลไร่ละ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ บาท รวมเป็นเงิน ห้าพันสามร้อยหกสิบ บาท รู้สึกดีใจ ได้รับการโอนเงินช่วยเหลืออย่างรวดเร็ว ผ่านบัญชีธกส โดยจะนำเงินที่ได้ไปขยายผลลงทุนด้านการเกษตร รวมทั้งการทำนาปังและนาบัว ในวันเดียวกันนี้ จังหวัดอุบลราชธานีได้ทำการโอนเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉิน อุทกภัยด้านพืช ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อีก สาม อำเภอ ได้แก่อำเภอเดชอุดม เกษตรกรกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย ราย เสียหายประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ไร่ วงเงินกว่า ยี่สิบสอง ล้านบาท อำเภอนาเยีย เกษตรกรกว่า หนึ่งหมื่น ขออภัยครับ หนึ่งพันสี่ร้อย ราย เสียหายประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน ไร่ วงเงินกว่า ยี่สิบ ล้านบาท และอำเภอวารินชำราบ เกษตรกรกว่า ห้าร้อย ราย เสียหายประมาณ สี่พัน ไร่ วงเงินกว่า หก ล้านบาท สำหรับจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ มีน้ำท่วมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รวม ยี่สิบเอ็ด อำเภอ มีพื้นที่เกษตรกรรมเสียหายประมาณ สามจุดหก แสนไร่ ในส่วนของจังหวัดที่ยังไม่ได้รับเงินช่วยเหลืออุทกภัยด้านพืชนะครับ ถ้าหากมีความคืบหน้านะครับกับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย จะได้นำมาอัปเดตให้ได้รับชมและรับฟังกันนะครับ และสุดท้ายนี้กับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยก็ขอลาไปเพียงแค่นี้นะครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดี พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ